อ้าวไม่ใช่ของติมนะ ของพ่อ แต่ติมอยากได้อีกแล้ว น้อยดุมครับ น้อยดุม สวัสดีครับ <laughs> นี่สนใจกันจังเลย โอ้ไม่ใช่ของแมวเหมียวนี่ของพ่อ พ่อต้องล้างเอครับผมก็เลยสั่งของมา น้องน้อยสนใจครับน้องน้อยสนใจนี่อะไรเนาะดู เขาสนใจเขาสนใจ <laughs> น้องน้อยครับ ติมเขา <laughs> เรียกไข่เรียกไข่ นี่ส่วนต้าอยู่นี่ครับนี่คุณลาต้า ตาเอ้ยไอ้หมวกดำปีเลย <laughs> นี่พี่ดำ ครับพี่ดำจ้าพ่อ <laughs> นี่ มาเดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับมาแกะกล่องกันครับผม เดี๋ยวแม่ถ่าย
ว้ายน่าเกลียด
ติมสนใจของพ่อ อันนี้ไม่ใช่ของติมนะครับ ของติมนะอะไรวะพ่อถือมีดโอ้พ่อถือมีดติมว่าไงอะติมเดินหนีครับติมเดินหนีครับ มาดูกันในกล่องมีอะไร นั่นแน่ ใครทำอะไรร่วงอีก นี่ครับ นี่ครับ ชุดล้างแอร์ครับผม สั่งชุดล้างแอร์มาครับล้างเองเลยอันนี้ ก็มีท่อน้ำ นะครับผม ตัวแรงอัดน้ำครับนี่คือตัวแรงอัดน้ำ นี่ ทดสอบกันดูอันนี้นี่น้ำยาล้างแอร์ครับผม เครื่องปรับอากาศครับสเปรย์โฟมทำความสะอาดครับเครื่องปรับอากาศนะครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้ขั้นตอนการใช้งานล้างแอร์ในรถยนต์เครื่องปรับอากาศ3 in 1ครับในรถยนต์ได้ด้วย2กระป๋องนะ แล้วก็ หัวโฟมล้างรถนาโนเข้มข้น2โอ้แถม <laughs> โฟมล้างรถด้วยของนาโนครับขวดหนึ่ง นี่ ชุดล้างแอร์ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ล้างแอร์ครับ นี่ เราสนใจใหญ่เลย สั่งชุดล้างแอร์มาครับผมนี่ อ้าวไม่ใช่ของติมนะ ของพ่อแต่ติมอยากได้อีกแล้ว น้อยดุมครับน้อยดุม เย้อะไรอะพ่อฮะ <laughs> น้อยอะไรครับพรุ่งนี้น้อยบอกว่าเดี๋ยวช่วยพ่อล้างแอร์ครับผม พรุ่งนี้พ่อหยุดงานครับ บริษัทหยุดยาว4 วันครับผมพรุ่งนี้ต้องล้างแอร์ครับนี่น้องน้อยไปครับน้อยช่วยพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวช่วยพ่อครับผม นู่นไปหากล่องไปหากล่อง เตรียมหากล่องครับ อ่ะพอตังไว้ให้เอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย กล่องแมวเหมียวก็ชอบครับผม นี่ครับเฮ้ยเสียงใครไม่รู้ ต้าทำอะไรเสียงต้าหิวแล้วครับเพิ่งกลับมาถึงนะครับผมตามแม่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กครับผมมาต้าน้อย นี่ครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมสวัสดีครับ